พามาชมหัวบอนนะคะ หัวบอนสวยๆนะคะ หัวใหญ่ๆเลยนะคะ มีเขี้ยวเต็มเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบขยายสายพันธุ์นะคะ นำไปผ่าขยายได้เลยนะคะ ผ่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ บอนงอกง่ายนะคะ การงอกนะคะ งอกมากงอกน้อยมันอยู่ที่ดินนะคะ ดินเพาะนะคะ ถ้าเราผสมดินดีนะคะ ไม่ให้เป็นเชื้อรานะคะ เราก็ใส่น้ำน้ำยากันราด้วยนะคะ แล้วก็ผสมดิน ดูด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเชื้อราก็เป็นที่ดินนะคะ นี่นะคะ มันแต่มันก็ต้องมีบ้างนะคะ ที่ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เป็น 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 เป็นชิ้น บางชิ้นก็เน่า ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เอาเท่าที่ได้ แต่ขยายจำนวนบอนด้วยการผ่าเลยนะคะ เดี๋ยว วันหน้าจะมาทำคลิปให้ดูนะคะ นี่นะคะ วันนี้พามาดูหัวนะคะ หัวบอนนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ เลื่อนดูที่หน้า Facebook ได้เลยนะคะ ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ ราคาอยู่ใต้โพสต์นะคะ เพราะว่าแม่ค้าจะไม่ขึ้นราคา บนหน้าโพสต์เลยนะคะ เพราะว่า เวลาขายเขาจะ Facebook เขาจะไม่ค่อยให้ขายของนะคะ เขาจะปิดกั้นการมองเห็น กล้วยก็เลยซิกแซกลงราคาอยู่ใต้โพสต์นะคะ ทุกตัวที่ลูกค้าอยากได้นะคะ แคปภาพนะคะ ทักแชทเข้ามาสอบถามได้เลย ต้นไม้ ต้นกล้าพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พามาดูหัวบอนนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ